โอเค สวัสดีครับ ลูกศิษย์คอร์สวิชาหน้าด้านทุกคน คลิปนี้จะเป็นโบนัสนะครับที่จะให้กับวิชาหน้าด้าน คนที่เรียนวิชาหน้าด้านนะครับ จริงๆแล้วอยากจะมาเจอตัวกันเท่านั้นเอง ผมอยากจะให้เจอหน้ากันมาหลายคนนี่ที่ลงทะเบียนมาในคอร์สนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามานี่ก็มีความต้องการอะไรบางอย่าง หรือว่ามีโดนใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าฟังเสียงเดียวนี่อาจจะไม่รู้สึกไม่มันเท่าเจอหน้ากันด้วยนะครับ จะได้เช็คด้วยว่าหน้าของอาจารย์นี่ด้านจริง ๆ หรือเปล่า <laughs> ว่าคุณมีอาจารย์ที่ทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็น คลิปที่ผมจะ ไฮไลท์หัวใจของสิ่งที่เราคุยกันนะครับ จริงๆ ชื่อคอร์สตั้งแรงๆแต่ว่าจริงๆ แล้วก็หมายถึงการที่จะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงขึ้นไปได้ ด้วยการ ที่ว่ารักษาจิตใจของตัวเอง รักษาความสุขของตัวเอง แล้ว คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดทุกคนในโลกนะครับ จะต้องเข้าใจว่าเขาจะต้องมี thick skin thick skin ก็คือต้องมีหน้าหนาต้องไม่มีใครในโลกนี้ที่ว่า เพราะว่าคนทั่วโลกจะคิดกันแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ผมอยากจะสรุป 10 ข้อนะครับ 10 ข้อ top 10 วิชาหน้าด้าน 10 ข้อเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อหาที่มีมาบ้างแล้วเคยเกริ่นมาแล้ว แล้วมาสรุปหัวใจอีกทีหนึ่งหรือว่าเป็นหัวข้อเป็นเรื่องใหม่เลยก็ยังได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นแบบเนื้อหาที่เสริมให้ เพื่อความรวดเร็วเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ top 10 วิชาหน้าด้าน 10 อัน 10 สิ่งที่คุณควรจะ ถ้าเกิดเรียนมา 4-5 ชั่วโมงในคอร์สนี้แล้ว อยากจะมีอะไรที่แบบว่ากลับมาฟังได้เรื่อยๆนะครับแล้วว่าโอ๊ยอะไรมันเยอะจังอะไรเงี้ย มาฟังอันนี้พอ 10 ข้อนะครับ เป็นหัวใจเป็นแก่น ฟังอันนี้ก่อนเลยก็ได้ถ้าคุณมาฟังอีกรอบนึงนะครับเข้ามาฟังอีกรอบนึงฟังอันนี้ก่อนเลยก็ได้ หรือฟังอันนี้สุดท้ายเลยก็ได้ จริงๆ ผมจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการอ่านหนังสือของผมนะครับ ถ้าคุณมีหนังสืออ่านหนังสือเล่มใหญ่แค่นี้นะคุณรู้ไหมว่า เคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คืออะไรรู้ไหมอ่านบทสรุปก่อน อ่านบทสรุปก่อนแล้วคุณจะค่อยค่อยมาเอาเนื้อทีหลังนี่โคตรนี่เทคนิคนี้นิดเดียวอันเดียวนะทำให้คุณอ่านหนังสือได้เร็วมากเลย เพราะว่าเวลาคุณอ่านบทสรุปก่อน อ่านหัวใจของมันก่อน คุณจะ get ปั๊บเสร็จแล้วก็ ไอ้น้ำน้ำเข้าไปเก็บทีหลัง ส่วนใหญ่หนังสือเนี่ยเป็นน้ำสัก90%เพราะฉะนั้นอ่านบทสรุปก่อนถ้าหนังสือเล่มนั้นมีบทสรุปวิดีโอนี้ก็คือเหมือนกับเป็นทั้งบทสรุปเป็นทั้งให้เนื้อหาใหม่ที่สำคัญที่ผมได้ในระหว่างที่อัดเสียงไปเนี่ยแล้วก็เอ้ยมันผุดขึ้นมาอีกก็อยากจะมาเสริมให้นะครับ โอเค ข้อแรกนะ ข้อหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดในโลกของคุณเองนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในโลกของคุณเอง คุณต้องจำสิ่งนี้ไว้ตลอดนะ ข้อนี้เป็น สัจธรรมของโลกเลย นั่นก็คือความสุขของคุณเอง กลับมาที่นี่ตลอดนี่คือหัวใจ และเป็นความสุขของคุณเองด้วย คุณไม่มีหน้าที่ไปรับผิดชอบความสุขของคนอื่นจำไว้ ใช่คุณทำตัวเป็นคนดีในหนทางที่ในระหว่างที่คุณเดินตามเป้าหมายเนี่ยแน่นอนคุณก็ช่วยคนอื่นได้ก็ช่วยไปทำอะไรให้คนอื่นได้ก็ทำไป ในระหว่างทาง คือเราไม่ได้จงใจไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เสือหรือริดรอนสิทธิคนอื่นแต่ ในที่สุดแล้วเนี่ยคนอื่นก็ต้องรับผิดชอบความสุขของเขาเองคุณมีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของคุณเอง แล้วก็ พูดง่ายๆคุณจะต้องมีความสุขและเติมเต็มก่อนข้อนี้เป็นความสำคัญหัวใจอันดับแรกเลยนะแล้ว การที่คุณเนี่ยเป็นคนที่รู้จักแยกแยะนะครับผมสอนในเรื่องกาลามสูตรไว้เพื่ออะไรเพื่อคุณจะรู้จักแยกแยะว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะบางทีมันไม่ใช่ก็ไม่ต้องมาคิดมากใช่ไหมมัน เรื่องที่ไม่จำเป็นที่สุดเลยคือการไปคิดมากกับเรื่องคำพูดความคิดเห็นของคนอื่น ที่บางทีก็ ไม่ได้ไต่ตองมาก่อนเขาเองก็ไม่เคยไต่ตองไม่เคยคิดไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนึกอะไรก็พูดก็พูดมาแต่พูดเสร็จแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ละแต่คุณต้องมานั่งคิดเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่โอเคนะครับดูแลความสุขของตัวเองก่อน และเรื่องนี้คุณ control มา 100% 100% เลยคุณสามารถที่จะควบคุมความสุขของตัวเองได้ แล้วคนอื่นก็ต้องควบคุมความสุขของเขาเองไม่ใช่มาพึ่งคุณให้ไปรับผิดชอบความสุขของเขา ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วแล้วเขาไม่มีความจะเลือกไม่มีความสุขอีกนั่นเป็นเรื่องของเขาแล้วจบโอเคนะครับ ข้อนี้ให้ชัดเจนกับตัวเองผมเน้นเลยข้อนี้มาข้อแรกนะครับวิชาหน้าด้านคือคุณ protect ความสุขของตัวเองเป็นเกราะป้องกันหัวใจของคุณเองนะครับหัวใจของคุณนี่สำคัญที่สุดเลย อับราฮัมฮิกใช้คำว่าอยู่ใน vortex นะครับอยู่ใน อับราฮัมฮิกก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งเลยของโลกนะครับผมชอบเธอมากเลย แล้วก็ ถ้าใช้คำนี้หลักๆที่ผมสอนเนี่ยคือตรงกับที่เธอสอนเลยคือใช้อีกคำหนึ่งท่านก็คืออยู่ใน vortex นะครับ อยู่ในห้วงแห่งความสุขเราต้องปกป้องสิ่งเหล่านี้ สิ่งหัวใจของเราเองนะครับแล้วอารมณ์ของคุณอย่างที่ผมสอนในคอร์สปลุกพลังเทพเจ้าอารมณ์ของคุณมันคืออนาคตถ้าคุณอารมณ์ดีในตอนนี้ในปัจจุบันนี้แปลว่าอนาคตคุณดีถ้าคุณรู้สึกตัวว่าอารมณ์คุณไม่ดี คุณก็เริ่มที่จะไปอนาคตคุณก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องไม่ให้ใครมารบกวนความสุขของเราเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าด้วยวิธีการอะไรก็ตาม เมื่อกี้ทบทวนไปแล้วคนอื่นต้องรับผิดชอบความสุขของเขาเองถ้าคุณทำดีแล้วแต่เขาเลือกที่จะไม่มีความสุขมีไหมคุณเคยเจอแบบคนแบบนั้นไหมคุณก็โอเคนะเราก็เผื่อแผ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราก็ แต่ถ้าเขาเลือก ที่จะไม่มีความสุขเอง อันนั้นเป็นเรื่องของเขาแล้วนะครับเราไม่สามารถเข้าไปอยู่เอาวิญญาณไปสิงร่างเขาแล้วทำให้เขามีความสุขได้ ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วก็สบายใจได้แล้วพอแล้วนะครับ แผ่เมตตากับเขาแล้วก็เดินคนละทางก็ได้อยู่กันคนโลกมีคนเยอะแยะในโลกนี้ไม่จำเป็นคุณไม่ต้องเอาทุกคนมาอยู่ในโลกคุณหมดถ้าเกิดอันนี้มันโอเคเนี่ยเขาเลือกที่จะเป็นแบบนั้น เดินคนละทางก็ได้นะครับในที่สุดแล้วในยังไงคุณก็ต้องมีหน้าที่เลือกคนที่เข้ามาอยู่ในโลกของคุณนะครับเลือกคนเอาเฉพาะคนดีๆคนบวกๆคนที่เป็นอุปสรรคความสุขก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในโลกของคุณนะครับ ถ้าเขาเลือกที่จะเป็นแบบมีความสุขอีกอย่างหนึ่งแล้วหรือเลือกที่จะไม่มีความสุขของเขาเองยังไงยังไงก็จะบ่นยังไงยังไงก็จะคิดลบก็ไม่โอเคแล้วก็เราก็ต้องคุยอยู่คนละโลกกันนะครับคุณไม่อย่า sacrifice อย่าเสียสละความสุขของคุณเองคุณไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของคนอื่นนะครับ ข้อดีคือนานๆเข้าคนลบๆจะค่อยๆหายไปจากโลกของคุณ เพราะอะไร จูนกันคนละคลื่นละ หมายความว่าถ้าคุณยกระดับคลื่นของคุณมาเป็นเหมือนคลื่นวิทยุ120 FM กับคลื่น87 FM เนี่ยจูนกันไงก็ไม่ติดอ่ะมันก็จะเราก็จะจูนเวลาคุณส่ง vibration ส่งความรู้สึกของคุณออกไปในโลกเป็นคลื่น100เท่าไหร่นะ107สมมติว่า120 120 FM เนี่ย มันจะไม่ค่อยเจอคนที่87หรือ99หรือ101มันไม่ค่อยเจอกันอ่ะมันก็จะเจอคนเนี้ยคุณจะสังเกตเลยว่าโลกของคุณจะเปลี่ยนไป นะครับ เพราะว่าจูนกันคนละคลื่น อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดกับผมเองนะครับเพราะเลือกคนผมเลือกคนเข้ามาในวงจรของชีวิตของผมนะครับคนที่จูนกันไม่ติดก็ไม่ค่อยเห็นเขาแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็หายไปหรือโซเชียลก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมีพูดเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าในโลกนี้ยุคนี้เนี่ย ทุกคนใช้โซเชียลหมดนะครับแล้วก็หลายคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของ การ ปกป้องตัวเองจากคำวิจารณ์ของคนอื่นเนี่ยก็จะอาจจะเป็นเหยื่อได้กับเรื่องที่ไม่จำเป็นเป็นความทุกข์ได้กับเรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆจำกัดการเจริญเติบโตของตัวเอง หลายคนที่พยายามจะออกมาเป็นแสงสว่างหรือสอนหรือขายของออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีทำไปเดือนหนึ่งโดนมีคนโน้นคนนี้ ออกมาว่านิดหน่อยหลบเลิกนะครับมีหลายคนละเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับ โอเค ข้อ2กุญแจของความสุขอย่างหนึ่ง กุญแจของความสุขอย่างหนึ่งคืออะไร thick skin ฝรั่งใช้คำนี้ thick skin คุณไปเปิดดูใน YouTube นะมีหลายคนคนดังๆนะออกมาสอนเลยบอกว่า how to have thick skin คนดังๆแบบ CEO ของบริษัทดังๆฝรั่งเขาต้องมี thick skin อะ หนังหนาแปลตรงๆว่าหนังหนาแต่ผมใช้คำว่าหน้าด้าน <laughs> มันคำแรงนิดนึงแต่ก็หมายความว่าอย่างนี้แหละครับหมายความว่าเราเข้าใจเราจริงๆนะเรื่องนี้เรื่องแบบนี้เนี่ยศาสดาอะไรก็สอนนะแต่เขาไม่ได้ใช้คำแรงแบบนี้ไงเขาก็ใช้อีกคำหนึ่งครับแต่ว่าผมใช้คำแรงเพื่อประโยชน์ของด้านการตลาดเท่านั้นเองนะให้คนเรียกร้องความสนใจแต่จริงๆแล้วคอนเทนต์เนื้อหาก็เป็นในเรื่องของที่มันตรงกับหลักสัจธรรมหลักที่เป็นหลักการที่น่าเชื่อถือที่หลักการที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ Thick skin ทำให้คุณเกิดอะไรขึ้น ไม่บอบช้ำ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมากวันใหม่ก็เริ่มอันใหม่เลยไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องเก่าๆวันใหม่คุณ fresh หน้าตาสดใสแล้วก็คิดเรื่องใหม่เลยนะครับไม่ต้องรับภาระเรื่องเก่าๆอย่าลืมว่าคนที่มาคอมเมนต์ไม่ดีกับคุณวิจารณ์กับคุณเนี่ยมันพ่นพิษหนึ่งรอบแล้วมันก็ไปแล้วมันคิดเรื่องอื่นละคุณเนี่ยนะมานั่งคิดซ้ำๆซ้ำๆทำไมเราต้องไม่เป็นเหยื่อคนแบบนั้นด้วยอย่าให้ความมืด มากลบแสงสว่างในตัวคุณคุณต้องเป็นแสงสว่างตลอดเวลาที่ไปเผยแพร่ให้ความมืดเริ่มหดหายไปนะครับคิดอย่างนี้คุณเป็นตัวแทนของแสงสว่างไม่ใช่ให้ความมืดมากลบแสงสว่างในตัวคุณไม่ได้เราจะต้องยิ่งดีขึ้นยิ่งเก่งขึ้นทุกวันมีเมตตามากขึ้นทุกวันมีปล่อยของมากขึ้นทุกวันโดยไม่ให้ความคิดความพูดอย่างเงี้ย มายุ่งอะไรกับคุณได้นะครับโอเค thick skin การหนังหนาหน้าด้านจะเป็นเกราะป้องกันหัวใจของคุณเป็นเกราะป้องกันไอ้ความสุขอันนี้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เนี่ย ฝ่อไม่ให้ใจฝ่อไม่ให้ใจท้อไม่ให้แบบบอบช้ำนะครับเพราะตรงนี้คุณต้องรักษาเพราะว่ามันคืออะไรมันคือ vibration ไงมันคือความรู้สึกของคุณไงเวลาความรู้สึกของคุณดี อนาคตก็ดีจำได้ไหมอารมณ์คืออนาคตความรู้สึกของคุณดี อนาคตก็ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ต้องปกป้องมากที่สุดเลยอันนี้ตรงกับหลักที่อับราฮัมฮิกส์สอนเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เลยนะก็คือความสุขนั่นแหละนะไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้ละมนุษย์ทุกคนทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ความสุขมา อันนี้เป็น value on top ของมนุษย์เลย เขาอยากได้รถเพราะคิดว่าเขาอยากจะได้มีความสุขเขาอยากได้แฟนใหม่เพราะเขาอยากได้คนมีความสุขอะไรก็ตามที่เขาอยากได้เพราะ เขาคิดว่ามันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมันจะทำให้เขามีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคุณต้องปกป้องหัวใจของคุณและทำให้ตัวเองมีความสุขได้ อยู่เรื่อยๆนะครับได้อยู่เรื่อยๆหรือว่า most of the time โอเคไม่ใช่ทุกคนนะที่แบบว่ามีความสุข 100% นะครับผมก็ไม่ได้ require บางมันก็แน่นอนก็ต้องมีเราอยู่ในโลกนี้ก็มีคำท้าทายอะไรเข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่ของทุกเวลาเราเป็นคนที่ nature ธรรมชาติเป็นคนที่มีความสุขและถ้าคุณฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะตอนนี้อาจจะเป็นว่าความสุขบ้าง 50% ทุกข์บ้าง 50% แต่คุณจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆคุณจะ60มีความสุข 70% มีความสุข 80% มีความสุข คุณจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆคุณจะเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วความสุขเราเป็นคนผลิตเองเราเป็นคนตื่นเช้าวันใหม่เราเริ่มชีวิตใหม่ได้ด้วยเราเปลี่ยน vibration ใหม่เราไม่ต้องไปไอ้วันเก่าๆอะไรเกิดว่าช่างมันหมดละ เช้าวันใหม่เราเปลี่ยน vibration เราผลิตตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะ vibration แบบ100เต็ม100หรือ90อย่างน้อย 90% แล้วก็วันทุกวันเนี่ยคุณตั้งใจเปลี่ยน vibration คุณผลิตเองเราผลิตความสุขของตัวเองตามที่เราตั้งใจ อับราฮัมลินคอล์นก็พูดคำนี้นะ บอกว่าอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีคนดังของอเมริกา เขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยในที่สุดแล้วมนุษย์เนี่ย ก็มีความสุขเท่าที่เขาตั้งใจมันจะมีมันอะไม่ว่าจะจนจะรวยเขาคนเราตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะมีความสุข คุณผลิตเองได้ครับข้อนี้สำคัญมากให้เข้าใจตรงนี้ โอเคข้อ3ใครโยนอะไรลบๆมา อย่าไปรับนะครับหมายความว่าอะไรนี่คุณผมเองเจอทุกๆวันเนี่ย ผมจะตามเวลาใครที่พูดลบๆอะไรมา บางทีเขาไม่ตั้งใจด้วยแบบคนรอบข้างไงเขาว่าเล่าเรื่อง เดี๋ยวเล่าเรื่องข่าวลบๆหรือเล่าเรื่องความหลังเก่าๆเล่าเรื่องอะไรที่มันทำให้ อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นคำแรงใช่ไหม แต่ผมเตือนใจตัวเองตลอดเลยผมจะสังเกต vibration ตัวเองสังเกตความรู้สึกตัวเองพอเข้ามาปั๊บเนี่ยผมจะพูดกับตัวเองเลยว่า don't react don't react แปลว่าอะไร อย่าไป ตอบสนอง อย่าไปเราไม่จำเป็นต้องตอบสนองในอารมณ์อันเดียวกันคือคนส่วนใหญ่เนี่ย จะเงี้ยเขาจะใช้คำนี้ไงว่าถ้ามันดีมากูดีตอบ ถ้ามันร้ายมากูร้ายตอบ แต่ว่า ถ้าคุณมาคิดดีๆนะ มันจะดึงความร้ายของเราออกมาไงเข้าใจป่ะถ้าเราทำแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าไอ้ความร้ายของเรามันจะกลายเป็นกรรมของเราด้วยถูกป่ะเพราะฉะนั้นนี่เรากลายเป็นเหยื่อคนอื่นแล้วนะ ใช่ป่ะถ้าเกิด แต่คนอื่นเขาร้ายมาแล้ว เราดันมาต้องมีกรรมไม่ดี จากคนอื่นเนี่ยแปลว่าเรากลายเป็นเหยื่อของเขาไม่ได้เราต้องเป็นคนควบคุม อนาคตของเราด้วยการที่เราผลิตกรรมดีเท่านั้นเราผลิตความคิดดีๆเท่านั้นเราผลิตไม่ว่าคนอื่นมันจะโยนอะไรมาเราผลิตความคิดดีๆเท่านั้นเพื่อที่ว่ามันจะกลายเป็นกรรมดีให้กับเราเราไม่ใช่เป็นเหยื่อของความคิดคนอื่นใช่ไหมครับเข้าใจไหมเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าเขาสอนอย่างนี้เหมือนกันบอกว่าถ้าคนอื่นเอาของขวัญมาให้ มันเกิดขึ้นกับคนที่แบบว่ารู้สึกจะมาวิจารณ์หรือด่าพระพุทธเจ้าหรือยังไงเนี่ยแล้วก็ท่านก็ไม่โกรธใช่ไหม แล้วก็ท่านก็สอนอย่างนี้ว่าถ้าใครเอาของขวัญมาให้แล้วท่านไม่รับเนี่ย ของขวัญมันก็จะตกเป็นของใครอยู่ก็ตกเป็นของเขาอยู่เช่นกันใครโยนอะไรมาคุณมันไม่ใช่ความรับผิดชอบที่คุณต้องไปรับก็บอกว่าเอ้ยอันนี้ฉันไม่รับนะเว้ยของขวัญชิ้นนี้เอากลับคืนไปไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนผลิตอารมณ์ของเราเองโอเคสมัยก่อนผมก็ยอมรับว่าผมก็ มีปรัชญาคือใครดีมาดีตอบใครร้ายมาร้ายตอบนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นพอเราแบบว่าจิตวิญญาณของเราโตขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราแค่ฝึกแล้วก็เราก็จะโตพัฒนาขึ้นนะครับ โอเคสำคัญข้อที่4เรื่องสำคัญข้อที่4จำไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะมีคนประมาณ 5% ที่คอยวิจารณ์ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาแบบวิจัยมานะครับวิจัยมาแล้ว ในโลกของโซเชียลเนี่ย รู้สึกจะเป็นเบรนดอนเบอร์ชาร์ดนะครับเบรนดอนเบอร์ชาร์ดเขาเป็น กูรูอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ของโลกในรุ่นใหม่นะกูรูรุ่นใหม่อันดับหนึ่งของโลกเลย มีคนตามเยอะแยะมากมายเขาก็แบบว่าไปศึกษามาว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมี 5% อะ แต่ 5% ที่ยังไงก็ได้คุณทำอะไรมันก็จะครับมันก็จะวิจารณ์คุณอะ แล้วถ้าเกิดคุณมีคนตามตอนนี้มี1,000 คนใช่ไหมมีคนตามมี1,000 คนก็จะมีประมาณ50คนใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่คุณดังมากขึ้นมีเป็นแสนมันก็จะมีประมาณเท่าไหร่ 5,000 ละนะก็จะมีไอ้ 5,000 คนนี้ที่ไม่ชอบเลยสักอย่างนึงอ๋อแต่ มันไม่ใช่คนตามคนที่กดตามคุณส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ชอบคุณอยู่แล้วถ้าเขาไม่ชอบคุณคุณไม่มาหรอก <laughs> แต่ว่าประเด็นก็คือว่าสมมติว่าไอ้สิ่งที่คุณโพสต์ออกไปมัน หรือว่าพูดอะไรออกไปในโลกมันจะมีคนวิจารณ์อยู่ประมาณ 5% นะครับเพราะฉะนั้น 5% นี่จริงๆเป็นจำนวนน้อยมากเลยนะอย่าลืมว่า 95% ยังรักคุณอยู่เพราะจะชอบสิ่งที่คุณทำถ้าคุณพูดเรื่องดีๆออกไปถ้าคุณสอนอะไรดีๆออกไปแล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนสอนคุณอย่างที่ผมบอกในช่วงนี้นะช่วงนี้เป็นยุคของ content marketing ใช่ไหมคุณจะต้องสอน ไม่ว่าคุณทำการตลาดยังไงการตลาดให้ตัวเองหรือการตลาดให้กับสินค้าคุณคุณจะต้องสอน แล้วผมบอกเลยว่ายิ่งคุณสอนคุณคนนะจะไม่ค่อยมีคนด่าคุณนะจะมีน้อยแล้วมันจะถ้าคุณจะไปลดแสงสว่างของคุณเพื่อแค่ว่าคน 5% ที่ไม่ชอบคุณเหรอมันไม่ได้คุณก็ต้องทำไปเรื่อยๆคุณ มันมีหลายคนไงเหตุผลที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของผมก็เป็นหลายคนคือพูดง่ายๆคือผมสอนลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ไปเขาสอนต่อเขาก็มาบอกกลับมาบอกให้ผมฟังว่าบางคนนะแบบใจอ่อนอะไรเงี้ยแบบว่าใจเสาะ <laughs> พอทำไปนิดนึงเขาไม่เคยเจอไงเพราะโลกของโซเชียลแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณไม่รู้จักวิธีการเผยแพร่ไม่รู้จักการเลือกคนที่เผยแพร่เข้าไปเนี่ย มันก็จะเดี๋ยวคุณดึงคนใครไม่รู้ใครไม่รู้มาแล้วมันก็คอมเมนต์อะไรไม่รู้เสร็จพอคอมเมนต์อะไรไม่รู้เรื่องไอ้คนที่ไม่เคยทำมาก่อนก็ใจแป้วเลิกทำเลยไม่เอาแล้วมันทำไมมันดราม่าเยอะจังมีหลายคนที่แบบว่าเลิกทำเลิกเล่น Facebook เพราะว่า เจอดราม่าเยอะหมายความว่าเจอคนเข้ามา คอมเมนต์ 2-3 คอมเมนต์แล้วไม่เอาแล้วไม่กลัวกลัวไม่กล้าเดี๋ยวโดนด่าอีกคุณไม่ต้องสนใจเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดใครมาเรียน พวก content marketing เนี่ยผมจะสอนวิธีที่ว่า เขียนหัวข้อยังไงให้มันไปโดนคนที่ของเราอ่ะใช่ไหมคุณจะต้องเป็นคนที่เลือกกลุ่มของคุณไม่ใช่ว่าให้คอนเทนต์ของคุณไปโดนใครสเปะสปะคือคุณสังเกตคอมเมนต์ สิ่งที่ผมเขียนสิ่งที่ผมสอนเนี่ยมันจะไม่ไอคนที่มันไม่ใช่กลุ่มของผมมันจะไม่มาดูหรอกไอคนประมาณว่า อะไรอ่ะ3วิธี สร้างความสำเร็จใช่ไหมไอ้พวกดราม่าทั้งหลายแหละที่มันชอบดูข่าวชอบดูข่าวลบๆหรือพวกที่ ชอบดูดารามันจะไม่ค่อยหาความรู้ประเภทนี้หรอกใช่ไหมมันก็จะดึงดูดคนประเภท ประเภทเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีที่คุณจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามานานๆเข้าคุณจะเริ่มเก่งคุณจะเริ่มดึงดูดประมาณคนที่ประมาณแบบเดียวกันนะเพราะฉะนั้นคำวิจารณ์จะเริ่มน้อยลงหายไปคุณจะเริ่มชัดเจนขึ้นว่าอ๋อคนนี้เหรอคนนี้มันเป็นตัวของมันอย่างไงอยู่แล้วแบนเดลิทไม่ต้องคิดมากนะส่วนใหญ่คนเขาไม่กล้าเขาดูว่าถ้าคนมาคอมเมนต์ในเพจของเราหรือว่ามาด่าเราเราจะต้องแคร์ มันไม่ต้องแคร์คุณใจโหดเลยเรื่องแบบนี้ปึ้ง bye จบไปทำอย่างอื่นแล้วแล้วก็ไม่แล้วก็มีความสุขด้วยไม่สนใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณแยกแยะเรื่องนี้ออกคุณจะสบายใจอย่างมากเลยนะครับ โอเค ข้อต่อไป จะให้เตรียมใจไว้ว่าถ้ายิ่งคุณดังมากเท่าไหร่เนี่ย เหมือนกับ 5% นี่มันก็จะยิ่งดูใหญ่มากขึ้นใช่ไหมสมมติว่าคนเวลาผมโพสต์อะไรไปแล้วมันเป็นล้านมันโดนคนเป็นล้าน 5% ของล้านหนึ่งก็เยอะนะไป 5,000 คนใช่ไหม 5,000 คนป่ะประมาณนั้นนะ 5,000 คน มันก็ดูเยอะใช่ไหม 5,000 คนแต่จริงๆแล้วมันอีกตั้ง9ล้านกว่าคนเนี่ย9ล้าน กว่าคนที่ยังชอบคอนเทนต์ของผมอยู่ เพราะมันต่างกันเยอะนะคนชอบลืมเรื่องนี้ไงใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันก็จะมีคนที่ว่าเห็นท่าทางนายบัณฑิตแล้วแม่งหมั่นไส้ไว้มันดูมั่นใจเหลือเกิน มือแม่งใช้เยอะชิบหายมันก็จะมีคอมเมนต์ประเภทนี้ซึ่งมาจากแต่ก่อนมันโดนคนแค่10,000 คนมันก็แค่5เท่าไหร่10,000 คนก็โดนคนแค่500 คนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นล้าน
50,000
ก็ 50,000 <laughs> ใช่เมื่อกี้คำนวณผิด <laughs> ก็โดนไป 50,000 ใช่ไหม 50,000 ก็ดูเยอะแต่จริงๆแล้วอีกตั้ง9,950,000ที่ชอบของของเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปห่วงหรอกเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ 50,000 เนี่ยคือคงไม่ใช่ลูกค้าคุณแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องนี้ด้วย คือ จำไว้เลยว่าเราจะไม่ใช่ของทุกคนเราจะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเรา จำไว้ว่าแม้แต่ศาสดาที่ยิ่งใหญ่ของโลกนะครับทำดีแค่ไหน <laughs> พระพุทธเจ้าพระเยซูคริสต์ทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนเกลียดเขายังมีคนไม่ชอบเขานะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ใช่คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่จะมีคนรักทั่วไปหมดเลย ทำใจไปเลยจะต้องมีคนไม่ชอบคุณในบางอย่าง หมั่นไส้คุณในเรื่องแบบนี้ในเรื่องอะไรก็ไม่รู้เขาก็หาขึ้นมาได้แต่มันสะท้อนตัวเขามากกว่ามันสะท้อนว่าเขามี background แบบนั้น ก็ไม่สนใจมันคนเรามันอยู่กันคนละโลกอยู่แล้วเขามองโลกกันคนละแบบอะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับสำคัญเรื่องนี้ผมอยากจะให้คุณเนี่ยเก็บไว้เก็บเทปนี้นะเป็นกำลังใจให้ตัวคุณเอง นะเทปนี้ว่าเพิ่งกำลังใจให้ตัวคุณเองเพราะว่าถ้าคุณ บริหารตรงนี้ได้เนี่ยคุณรุ่งได้ไม่จบนะผมบอกตรงเลย คนส่วนใหญ่เนี่ยถูกเด็ดปีกสกัดดาวรุ่งเพราะเรื่องนี้ เพราะเขารับคำวิจารณ์คนอื่นไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ไปไหนชีวิตก็ไม่ไปไม่ได้ขึ้นสูงมาก แต่คนที่บริหารเรื่องนี้ได้เนี่ยคุณขึ้นสูงได้ไม่จบ นะครับ โอเค ข้อนี้ที่คนผิดพลาดกันเยอะ ข้อ 5เขามีคนลูกศิษย์ผมก็มาถามแล้วต้องไปตอบไหมเขามาอย่างง้นอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะ 99% ผมไม่ต่อล้อต่อเถียงเลย ban and delete อย่างเดียวนะครับมันก็คือ ยิ่งไปต่อล้อต่อเถียงมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณไปให้อาวุธเขาเพิ่ม เพราะคน ฐานแฟนของคุณที่รักคุณ เขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เขาจะเถียงแทนคุณอยู่แล้ว ไอคนที่ไม่ชอบคุณเนี่ย ถ้าคุณไปตอบเดี๋ยวเขาหา คำพูดเล็กๆมาต่ออีกมาต่อคราวนี้แม่งต่อกันไม่จบเลยเดี๋ยวพอคอมเมนต์มันจะยืดยาวเลยคราวนี้มันจะปึ่งปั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 งต่อ ผมเห็นนะมีบางคนยังขนาดเป็นแบบว่า ก็สอนก็เป็นคนดังนะเป็นคนดังที่แบบว่า เป็นโค้ชดังในตลาดก็ยังไปอุตส่าห์ไปตอบนะแล้วก็เละทุกคนเละทุกรายมัน downgrade ตัวเขาเลย เพราะฉะนั้นเงียบเฉยดีที่สุดเพิกเฉยดีที่สุดอย่าไปต่อล้อต่อเถียงมันลดเกรดตัวคุณเองนะครับมัน คนที่ออกเดินออกมาเข้าข้างๆเนี่ยที่ไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ยเห็นคุณไปโต้เถียงกับ ใครก็ไม่รู้ว่ามันดูแย่คุณดูแย่ ถ้าคุณผิดก็รับผิดชอบไปไม่เป็นไรถ้าเกิดผิดจริงๆก็บอกว่าผมขอโทษครับผมผิดจริงๆเขาพูดอย่างนี้พอสั้นๆเรื่องนี้ว่าผิดจริงๆขอโทษด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ผิด แล้วก็พยายามแก้ตัวโน่นแก้ตัวนี่พยายามแก้ ถ้าเกิดจะพูดความจริงอะไรบางอย่างให้พูดแบบสั้นๆที่สุด นะครับจะบอกว่าเขาบอกแต่เขาตัดสินคุณผิดละ คุณมีความจริงอะไรก็พูดแบบสั้นๆ เอาแต่ข้อเท็จจริงเท่านั้นแล้วจบ2ประโยคอย่างมากแต่อย่าเยอะยิ่ง